สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการอิดที่ทัวร์โรงเรียนนะคะ EP ที่2นะคะ เราจะพาไปดูอะไร เชิญไปชมกันได้เลยค่ะ นี่คือห้องสมุดสถานที่แรกของเรานะคะ ห้องสมุดโรงเรียนเวตวันวิทยา อ่านส่วนอันนี้เราอ่านไม่ออกนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ เราฝึกภาษาอังกฤษค่ะ เชิญไปชมข้างในกันเลย อันนี้เราเข้ามาสู่หน้าห้องสมุดแล้วนะคะ ขอเชิญเข้าไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็ต้องเปิดประตูนะคะ นี่นะคะเราก็เข้ามาสู่ห้องสมุด อันนี้ก็คือสมุดของนักเรียนที่นักเรียนจะมาอ่านนะคะเนี่ย นะคะ ผู้หญิงนั้นชื่อบุญรอดนะคะ นี่เล่มแรก ส่วนต่อไปก็เป็นบรรยากาศของห้องเรียน เชิญไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้เรามาอยู่ฐานที่2เลยนะคะ คือ ฐานเรียนรู้ขยะรีไซเคิลโรงเรียนเวตวันวิทยานะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันค่ะ เชิญค่ะ นี่นะคะราคาขยะนะคะณวันที่เดือนไม่บอกนะคะพ.ศ. 64นะคะขวดพลาสติกใสกิโลละ5 บาทนะคะ นี่ขวดพลาสติก สกินขวดละ2 บาทนะคะ แก้วพลาสติกใส หรือลาย3 บาทนะคะ หลอด3 บาทนะคะ กระดาษแข็ง3 บาทนะคะ กระดาษขาว2 บาทนะคะ เหล็กนี้5 บาทนะคะถึงแพงกว่าเพื่อนนะคะ พลาสติกแข็งนี้ก็1 บาทนะคะอลูมิเนียม15 บาท เพราะมันแพง กระดาษรวม1 บาทนะคะ สังกะสี2 บาทขวดแก้ว50 สอเราไม่รู้เราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือกระดาษรวมเพราะเขาขายหมดแล้วไม่มีกระดาษรวมเลยนะคะ อันนี้กระดาษแข็งนะคะ ก็ไม่มีก็มีบ้างนะคะ กระดาษแข็งพวกรังพวกอันนี้นะคะ นี่คือแก้วขาวหรือแก้วแดงนะคะ พวกแก้วใส่ น้ำแข็งหรือใส่น้ำกินนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าแก้วขาวแก้วแดงนะคะ เรามาชม อันต่อไปกันค่ะ อันนี้คือจอกใสหรือจอกลายนะคะ ก็เหมือนกันกับจอกแก้วขาวกับจอกแก้วแดงนะคะ มันเหมือนกันนะคะ แต่เขาใช้คำคนละคำพูดนะคะ ไปดูกันต่อไปนะคะ อันนี้คือเหล็กสังกะสีหรืออลูมิเนียมนะคะ ที่มันผุก่อนแล้วหรือมันขึ้นขี้สนิมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือไม้กวาดทำความสะอาดนะคะ อุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะเนี่ย ไม้กวาดก้านมะพร้าวไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ไปชมอันต่อไปกันค่ะ พลาสติกสกรีน ก็เหมือนขวดน้ำธรรมดาแต่มันมีสกรีนอยู่นะคะ เราไปชมอันต่อไปกันค่ะ อันนี้พลาสติกใสก็เหมือนพลาสติกสกรีนนั่นแหละค่ะ เพราะมันเหมือนกันแต่เขาใช้คนละคำพูด นะคะ นะเดี๋ยวเราพาไปดูอันต่อไปกันค่ะ อันนี้คือหลอดพลาสติกนะคะ เข้ามาดูสิคะเนี่ย มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะเนี่ย ค่ะ เราขอจบการรายงานทัวร์โรงเรียน EP2 เท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ